วันนี้นะครับผมมองว่าเซ็ตเนี่ย ขึ้นมาเพื่อปิดช่องว่าง ทำ pattern distribution ในการ rebound ตรงนี้เฉยๆ ผมมองอันนี้คือความ bias ของผมนะเพราะว่าเขาทำ lower high lower low ต่ำลงต่ำลงแล้วก็ยื้อตรง 1612 ตรงนี้และงัดกลับขึ้นมาตรงนี้ทำ pattern ชน trend line ตรงนี้ผมมองว่าถ้าวันนี้นะ บ่ายวันนี้นะ1633ไม่เลยเนี่ย ปิดไม่เลย วันพรุ่งนี้เซ็ตจะ distribution อีกครั้ง นี่มองแบบ bias เลยนะ กลับกันวันนี้ถ้าพี่กัฟของเราหน่วยกำลังพิเศษของเรากับพี่ InTouch แบกเซตกันเนี่ยแบกกันจนเลยขึ้นมาเนี่ยรวมผลึกกำลัง JTS ด้วยเนี่ยเบรกโซนนี้ขึ้นมา นี่คือจะเป็นจังหวะที่ตรงนี้เป็น bottom out เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใน cycle ใหม่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น A B C ประมาณนี้นะครับอยู่ที่รอบบ่ายภาคบ่ายอยู่ที่ภาคบ่ายว่าเขาจะเอาอยัางไงวันนี้คือเราจะเห็นได้ว่าการผลึกกำลังของตลาดเนี่ยค่อนข้างทำไมแข็งแรงมาก กราฟเนี่ยทำ new high นะไม่ใช่แค่ new high คือ all time high เลย นะครับ all time high เลยนะครับ กรอบสะสมเนี่ยใช้ระยะเวลาอยู่สักพักหนึ่ง กรอบสะสมใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว break trend ตรงนี้มา ออกหวียึกยักหน่อยแต่ไม่มี new low เห็นไหม รอจนกว่า timing จนได้ A B C ตรงนี้ แล้วก็เลือกทางขึ้นอย่างแข็งแกร่ง อย่างแข็งแกร่งเลยเรียกว่าได้ประมาณนี้เลยคือแบกเซตอย่างชัดเจนหลังจากที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วเขาถ้าเป็นขึ้นมาแบบนี้ mark up แบบนี้แล้วไม่ไปชนตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพักฐาน พักฐานแปลว่าอะไรพักฐานต่างกับพักตัวแบบไหน พักฐานคือพักการขึ้นให้ทุกคนชินกับราคาว่ามันอยู่ตรงนี้ประมาณว่าเหมือนประมาณว่าอยู่กับที่ไม่ไปไหนเป็นระยะเวลานานๆให้ทุกคนชินกับราคาให้ทุกคนเพลินกับราคาให้มองว่าไม่สามารถขึ้นไปมากกว่านี้แล้วและก็ไม่ลงด้วยก็จะเคลื่อนไหวในกรอบแบบนี้สำหรับผมเนี่ยเรียกว่าพักฐาน พักตัวเนี่ยคือการเหมือนไปต่างจังหวัดอะ พักฐานคือย้ายถิ่นฐานจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งส่วนการพักตัวเนี่ยคือ ระหว่างทางเนี่ย อาจจะเดินทางไปเชียงใหม่ แบงคอก ขับรถไป นอนแถวนครสวรรค์ 2-3 วัน แล้วไปต่อ ถึงเชียงใหม่แต่ถ้าพักฐานเนี่ยจาก BKK เนี่ย ขึ้นไปถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว กำลังอาจจะ ย้ายถิ่นฐานเตรียมตัวอยู่ก็เลยพักที่เชียงใหม่สัก 6-7 เดือนละกัน ประมาณนี้นี่คือเปรียบให้เข้าใจง่ายเลยพักให้ทุกคนคิดว่าอ้าวตกลงเป็นคนเชียงใหม่แล้วใช่ไหมไม่ใช่กรุงเทพแล้วใช่ไหมอยู่นานนะ แต่ไม่รู้ว่าจะกลับกรุงเทพหรือเปล่าปรากฏว่าขึ้นไปต่อ อะไรประมาณนี้ครับพักฐานกับพักตัวคือจะประมาณว่ามองให้ทำให้ทุกคนชินกับราคาแต่ถ้าใครสังเกตก็ออกข้างแล้วก็กลับมาสะสมในโซน A B C นี้ได้แล้วก็เลือกทางขึ้น ประมาณนี้สำหรับกราฟมาแล้ว เมื่อวานเนี่ย ถ้าตัดไปเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะเอาวันนี้นะถ้าสมมติว่าเป็น คือถ้าเป็น ในส่วนของการตัดสินใจเร็วๆเนี่ย ต้องดูการเปิด ATO แล้วลุ้นแต่สำหรับผมก็ ถ้าสำหรับหุ้นเล็ก เนี่ยการ หวด ATO ในโซนนี้ เป็นการเสี่ยงมาก เพราะว่า free float มันต่ำ มันสามารถนะครับมันสามารถเขย่าเราให้ร่วงลงมา เคลียร์คนเคลียร์มวลชนออกไปแต่ถ้าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง นะครับจำไว้เลยนะฮะ scenario จะแตกต่างกันนะครับหุ้นใหญ่เนี่ยถ้าเห็นไปประมาณลักษณะนี้มันจะรีบเอาขึ้นมากมันจะไม่ให้เราทันเนี่ยประมาณนี้ break out ขึ้นไป false break ยากมาก นอกเสียจากว่า มีการเคลียร์ลงมาอาจจะไม่ถึงหรอกแต่ผมคิดว่า false ยากอะแต่ว่าเราไล่ไม่ทันแล้วไง ความ การ break out ที่ false break ยากเนี่ยมันมักจะไปเร็วโดยที่ให้เราไล่ไม่ทัน ทำให้เราจะไปตัดสินใจซื้อตรงนี้ก็ถือว่าช้าไปหลายก้าวแล้ว จะลองดูจังหวะที่ผมชอบบอกว่าไอ้ time frame ย่อยอย่างเนี้ยถ้ามันรีบขึ้นแบบนี้เนี่ยคือเจ้า มืองัด ATO ขึ้น เนี่ยตรงนี้เป็น mass แล้ว เนี่ยอย่างนี้เป็น mass แล้วทุกคนเห็นว่า มันขึ้นก็เลยตามแต่ไอ้จังหวะตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ช่วงชิงจังหวะกันเนี่ยเป็นจังหวะที่ตัดสินใจยากมากนะครับจะเอายังไงไม่เอาแต่ลักษณะแบบนี้อาจจะ มีทุบลงมา แล้วก็ประคองแถวนี้หรือเปล่าหรือก็ไม่รู้หรือถึง EMA 89 หรือเปล่านะครับถ้าในลักษณะของการ break out แบบหุ้นใหญ่เนี่ย ต้องกล้าแต่ถ้าหุ้นเล็กเนี่ยไม่เหมาะอย่างอยู่ดี BGT อย่างเงี้ย BGT มาจ่อเบรกแบบเนี้ย ระวังให้ดีเลย <laughs> มันเล่นแน่นอนมันเอาหมายถึงว่ามันฆ่าคุณแน่นอน อย่างเงี้ยมันจะคนละไซส์หุ้นกัน นะครับทีนี้เนี่ยเจ้ากราฟเนี่ยเขาก็เป็นอะไรผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch ก็เลย Correlation ตามๆกันเดี๋ยวอาจจะงงเนี่ยผมเอาเส้นออกไปหน่อย เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นของ InTouch นะครับเพิ่งซื้อด้วย คุณสารัตน์นะเพิ่งซื้อไม่กี่น่าจะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำหรือว่าเกินแล้วผมจำไม่ได้แต่ว่าเพิ่งได้ยินข่าวเพิ่งซื้อ InTouch ก็เลยเปิดกระโดดขึ้นตาม correlation เนี่ยเปิดกระโดดขึ้นมาแล้ว test กรอบ สะสมโซนกลางๆนะครับปกติแล้ว InTouch เนี่ยเป็นหุ้นที่เป็น holding ไม่ใช่แบบหุ้นซิ่งอะไรอยู่ในเซ็ตร้อยนะฮะ ก็ถือว่ามีนัยยะตามกันมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเข้าไปดูที่ เซ็ตได้เลย เนี่ย search ชื่อInTouch นะครับแล้วก็ดู ข้อมูลหลักทรัพย์ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เห็นไหมอันดับหนึ่งเลย คุณสหรัฐเป็นเจ้าของ InTouch อีกคนนะฮะ อีกบริษัทนะถือหุ้น 40% น่ะแทบจะกลืนทั้งบริษัทแล้วอ่ะฉะนั้นเนี่ยมัน correlation ตามกันนะครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้า InTouch เนี่ย ดันไปถือหุ้นไทยคมอีก correlation ตามกันอีกอ้าว สลับ สับเปลี่ยนถือหุ้นคล้องกันไปคล้องกันมาวุ่นวายไปหมดนะฮะ เห็นไหม ผู้ถือหุ้น 40% เหมือนกันเอ้า InTouch ถือหุ้นของไทยคมอยู่ครับ อ้าวสนุกแล้วทีนี้ ก็ correlation ตามกันมาเลยเห็นปะ ไม่รู้ว่า เนี่ยไทยคมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะเอาเส้นออกก่อนบางคนอาจจะไม่ชอบเส้นเยอะนี่ เบรกกรอบสะสมสำคัญโซนกลางขึ้นมาวันแรกในรอบกี่เดือน กี่เดือนนะเนี่ยโอ้โห8 เดือน9 เดือน ไทยคมทำนิวไฮในรอบ9 เดือนนะครับ ส่วนใน pattern เด็กเล่นหุ้นเนี่ย ก็จะประมาณนี้นี่ A น่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จุดตัดตรงนี้เห็นไหมไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านผ่าน ผมจำได้ผมเคยให้การบ้านแต่ว่าด้วยความที่มันขยึกขยือ แต่สิ่งที่ผมบอกประจำก็คือว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ถอยกลับลงมาตรงเนี้ย ถือว่าเขายังไหวอยู่ฉะนั้นเนี่ยกรอบสะสมตรงเนี้ย เบรกขึ้นมาพร้อมกับ trend line ด้วยก็ขยึกขยือตรงนี้ไปไม่ไปแต่สำหรับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะไม่ไหวจริงๆนะถ้ามาอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยถืออะมันคาราคาซังนานไปมันควรจะออกลายแบบเร็วๆกว่านี้สุดท้ายแล้วมันก็ไปคือเป็นรางวัลของคนอดทนนะฮะ ก็สุดท้ายก็เบรกมาแล้วเบรกกรอบสะสมโซนกลางขึ้นมาได้อีก EMA 89 ก็ผ่าน กรอบสะสมกลางก็ผ่านตอนนี้ค่อนไปทางบนแล้ว ทีนี้แหละ เราก็ต้องมาดูว่า 3 ตัวนี้มันจะ ไปในทิศทางเดียวกันขนาดไหน บางที GULF พักตัวเนี่ย เฮ้ย ไทยคมจะพักไหม INTUCH จะพักไหม TEAMG เมื่อวานของพี่ทันสุตา พี่ทันสุตาถามผมเข้ามาว่า แอดคะ ที่พี่ทันสุตาถามมาว่าแอดคะมันมีข่าวเมื่อวาน ข่าวเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นดิโต้เข้ามาเก็บเพิ่ม ผู้ถือหุ้นใหญ่ของดิโต้เข้ามาเก็บเพิ่ม ปรากฏว่า ข่าวก็ เขาเรียกว่า buy on fact จริงๆครับ buy on fact หน้างานจริงก็คือ buy on fact ตั้งแต่ ATO เลยงัดไป แต่ว่าด้วยความที่เป็น mass ก็เลยเคลียร์ลงมา เห็นไหม เคลียร์ลงมาแล้วก็ปิดแบบชะงนชะงนไปแบบ อีหยังวะ ปิดแบบนี้ไปโดยอ้าวตกลงผู้ถือหุ้นใหญ่เข้ามาไม่ใช่เหรอ อะไรประมาณนี้แล้วอย่างที่ผมบอกว่าพี่จันสุตาเมื่อวานก็เราก็บอกกันใช่ไหมว่า ถ้าอยู่ดีมันปิด เลย6ขึ้นไปเนี่ย6บาทขึ้นไปเนี่ย มันเอาแน่มันต้องมีนัยยะแน่นอน ถ้า6บาทขึ้นไปด่านแรกเสร็จด่านต่อไป EMA 89 ซึ่งวันนี้มันกลืนได้หมดเลย มันกลืนได้หมดเลยเห็นไหม เนี่ยจังหวะตรงนี้ต้องพอเราทำการบ้านมาเมื่อวานแล้ว เราต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้มันเสี่ยงต่ำสุดๆ ถ้ามันไปเราได้ต้นทาง reward เพียบเลยโซนบน โซน risk เสียตังค์เนี่ยมีอยู่แค่ตรงนี้ นะครับ ก็ต้องกล้าวัดและเป็น distribution break distribution ใน cycle แคบตรงนี้ นะครับกำลังจะไป test C แล้ว วันนี้นะ ผมบอก ง่ายๆเลยคิดว่า 7.25 ตรงนี้เป็นแนว ceiling 7.25 เป็นแนว ceiling แล้วแนว ceiling อ่ะ มันดันเป็นแนว A ตรงนี้พอดีเลยอ่ะ เอาสิ ระหว่างทางเนี่ยขยี้เราอยู่หรือเปล่า แนวรับสำคัญเนี่ย EMA 89 แต่คิดว่าไม่น่าจะกลับลงมา แนวรับตัวต่อไปเนี่ย 6.6 ถ้าถอยกลับมา ถ้ามันเขย่าถึงตรง EMA 89 ต้องไหวต้องกลั้นใจ ถ้ามันจะเอา ถ้า TMG หักหลังเราจริงๆ มันจะปิดต่ำกว่า distribution ตรงนี้ แต่ถ้ามันไม่หักหลังเนี่ย มันจะ ปิดตลาดอย่างแย่คือเลย EMA 89 แล้วก็เบรกกรอบสะสม 6.6 แล้วก็ถ้าอย่าง excellent ไปเลยคือปิดพอดี A ใน cycle แคบตรงนี้ที่ ceiling วันนี้เลย 7.25 ครับ โอ้ นี่แหละมีอยู่ scenario มีอยู่ 3 อย่าง ถ้าเรากล้าที่จะหวดตอนนี้เราต้องกล้า ว่า มันจะต่ำลงมาถึง EMA 89 แล้วเราทนไหวไหม แล้วถ้ามันหลุด EMA 89 เรากล้า cut ไหม โอ้ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับเทคนิคนะ ไม่ได้เชียร์ในการซื้อขายนะฮะผมพูดตามที่ผมสอนนะ แล้วพอจบเต็มแท่งโซนนี้แล้วไปวัดกันโซนใหม่ข้างบนแล้วทีนี้แหละ เคยเห็นเวลาTEAMG มันเล่นไหมผมเพิ่งพูดเมื่อวานมันเล่นที่มันเล่นแบบ มันเล่นเป็นบ้าเป็นหลังอ่ะ มันเล่นเป็นบ้าเป็นหลังเลย เวลามันเล่นทีนะ แต่ถ้ามันไม่เล่นมันก็ไม่เอาเลย ฉะนั้นเนี่ย sentiment มีอะไรไหมTEAMG ไม่มีนะ เกี่ยวกับเซตเนี่ยไม่มีเลย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับเซตเลยอีเวนต์ตัวเองล้วนๆนะครับ ไม่ต้องไปพูดถึง fundamental เลย <laughs> อีเวนต์ตัวเองล้วนๆนะครับ ส่วนดิโต้ไม่ต้องพูด ต่อไปก็ Alpha X Alpha X เริ่มมาหลังจากเปลี่ยนชื่อกันเป็นมงคลมาแล้วก็ไม่หุ้นไม่เป็นมงคลเลยนะฮะ นี่ Alpha X เนี่ยจะมีความสวยตรงที่ว่าทำ double bottom แล้ว 1 2 กรอบสะสมตรงนี้หัวโผล่มาแล้ว EMA 89 อยู่แค่เอื้อม อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าใครทำการบ้านเนี่ยก็จะเจอนะฮะก็ จะเจอนะครับ ถ้าใครไม่ทำเนี่ยก็จะดูไม่ทั่วก็จะไม่รู้ว่า pattern มันเป็นอะไรยังไง แต่ถ้าใครทำการบ้านทุกตัวเนี่ยจะเห็นหมดนะครับ เราจะเห็นต้นทางเห็นต้นน้ำนะฮะเนี่ยก็เริ่มมีอาการแล้ว ถ้าปิดตลาดยืนเหนือแบบเนี้ย แสดงว่า มีนัยยะสำหรับ Alpha X นะครับ